มา tie-in สินค้าสไตล์แฟนตาซีกัน ไปที่แอป Girl Uniform คลิกแกลเลอรี่ เลือกรูปหน้าเรา แล้วกดคำว่าเฟรม แม่วันจะเลือกรูปนี้นะคะ ให้ขยับหน้าของเรามาใส่ให้พอดีกับรูปเลยนะ แล้วกด save แล้วไปที่ PicsArt กดบวกเลื่อนลงไปด้านล่าง เลือกพื้นหลังสีขาว เพิ่มภาพถ่าย ขยายภาพถ่ายให้พอดีนะคะ ปรับความทึบให้อยู่ประมาณ 50 นะคะ คลิกเอฟเฟกต์แล้วเลือกคำสั่ง Stick เลือกเพิ่มภาพถ่ายแล้วเลือกรูปเดิมมาอีกครั้ง ใช้คำสั่ง Remove BG แล้วกดลบพื้นหลัง ขยายภาพให้เท่ากันแล้วเลื่อนมาทางขวามือนะคะ ให้ตรงกับตัวรูปเงาเส้นตรงนี้นะ เสร็จแล้วกดเพิ่มภาพถ่ายเลือกรูปสินค้าของเรา แล้วใช้คำสั่งลบพื้นหลังอีกครั้ง แล้วใช้คำสั่ง Blend เลือกแบบจำนวนเท่า เสร็จแล้วนำมาขยายให้เต็มพื้นหลังเลยนะคะ คลิกถูกด้านบน เลือกคำสั่งเครื่องมือแล้วตัดรูป ครอบตัดให้ได้ขนาดตามที่ต้องการเลยค่ะ มีเทคนิคแปลกๆ ดีๆ เยอะใน 14 เคล็ดลับปรับภาพให้ขายดีนะ ใครอยากเรียนพิมพ์อยากเรียน แล้วกดเว็บไซต์หน้าช่องแม่วันดูรายละเอียดเลยจ้า